โอ้อะไร โอ้โหขอโทษนะ โอ้โหนี่เราก็เสกไว้โอ้ยโดนกินหัวโดนกินหัว
เกมมือถือใหม่น่ารักล่ะ
เฮ้ยพี่พิงโดนพิงโดนกินพิงโดนกินอย่าพิงโดนกินคนใจด้วยโดนกินโอ๊ยด้วย โอ้ยตัวงั้นเหรออีกลูแกกินหัวข้างบนนะทุกคนนี่อีเอ้ยใช่ใช่ใช่อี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 กลูตัวนี้พี่ทุกคนค่ะเหมือนว่าเสกเสกศาสตร์เสกศาสตร์อุ้ยลืมไปว่าเพื่อนกินหัวห้ามตีเพื่อนไม่เป็นไรหรอกตีไปเลยไม่เป็นไรหรอก <laughs> นี่มันคิมมี่คิมมี่เอ้ย ดีมากคิมมี่ เราก็เราก็มีศาสตร์เข้าไปเหมือนกันแหละ มันแพ้เสียงในหัวเข้าใจปะมันแพ้เสียงในหัวว่ะ เสกว่ะเสกโดนสองเลยข้างหลังอะจุกมากเลยอะจริง เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> จะบอกว่าฮีโร่เกมนี้นะทุกคน ฮีโร่เกมนี้นะมันจะมีความแบบ หลากหลายในการใช้ skill นะ warp warp เข้าไปขึ้นสังเวียนกระโดดกินหัว เอ่อเยอะมากนะคะนะ ยิ่งมือใหม่